คาเฟ่เอาลงแรงได้อยู่ไหมครับ เอ่อ ถ้ายืนเลนได้อยู่ครับ คาเฟ่ก็ไม่ได้แย่นะ แต่ผมแค่ไม่ชอบเล่น
It's your turn to ban. Opponent's turn to pick. Your team's turn to pick. Opponent's turn to pick. It's your turn to pick.
Only the strong shall survive.
To pick. Your team's turn to pick.
Welcome to Arena of Valor. Prepare to engage.
Humans are puny.
<coughs> เร็วมากแก้ซุปได้ไหมรอก่อนตาแรกก็มึนเลยเออเปิดมาไม่ได้เล่นมาสักพักนะเปิดมาเกมแรกก็ปวดหัวเลยเชี่ย
Where in the Speed Force are we?
โรม มิ่งของเทพเจ้าอะ น่าจะเล่นไม่เป็นอะ น่าจะเป็นเด็กหัดเล่นนะเข้าใจได้อยู่ แต่ทำไมกูต้องมาเจอเด็กหัดเล่นเกมแรกวะ ทำไมกูต้องมาเจอเด็กเกมแรกวะเนี่ย my god อืม ไปไปวิ่งไปวิ่งกลับฮะ ทีมมันเลือกฮีโร่ดูขายขำดีนะแต่ทีมเราเล่นอย่างขายขำเลย ต่างกันนะ ต่างกันฮีโร่เขากับเรา อืมฟ้าไปก่อนก็ได้นะอ้าวเป็นเชื่ออะไรอีหนู เป็นเชื่อโอ้ยโคตรแรงเดี๋ยวนะกูไม่มีอ๋อโอเค ขอรองเท้ากันซีซีก่อนเด้อมันแข็งนานโอ้ยอีกแล้วเหรอ โอ้ยเป็นเชื่ออะไรเนี่ยเป็นเชื่ออะไรเนี่ยอีเจ๊โอ้ยมันเอาเรื่องจังวะมันเอาเรื่องจังวะโอ้มึกแตกใส่หน้า ถามว่าผมรอดมุ้ยโอ้ยเชีย โอ้
Been defeated.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
The oceans are my hunting grounds. Tidal protection!
An ally has been defeated.
Hold the line!
An ally has been defeated. Enemy ultimate!
Dragon and Slayer have evolved.
An enemy has been defeated.
Stronger opponents? Bring them on!
Shut down!
Get up to speed. Tidal protection!
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ใครกดดันไอเด็กเปรตนี่ เอ้ยมึงตายเลยเด็กหลอกเรียบร้อย very good วิ่งฮะวิ่งฮะวิ่งฮะ โอ้ในที่สุดมันก็ตายฮะ น้ำตาจะไหลน้ำไหลจะตาขอชานะครับ บทจะตายมันก็ตายอะนะ สวยฮะเพื่อน very good ฮะดีฮะ
Keep an eye on Abyssal Dragon.
Violence always good.
Your team has destroyed a tower.
I'll take this. Hold the line!
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill.
เตนเลยครับตรงกลางก็อาจจะห้อยมาเป็นดูดลงดูดเลือดอะไรเงี้ย โอ้
ดีครับติดตามมานานแล้ว
หนึ่งที
jayop
จ่ายกบดีครับผมเป็นจ่าเฉยเลย มึงกวนตีนกูตั้งแต่เปิดสตรีมมาเลยไอเวน ไม่ตายวะเฮ้ยหมึกแตกสวยมากฮะ อุ้ยหลบแบบดิจิทัลเรียบร้อยกูกลางเกม late game แล้วกูมาแล้วมาแล้วต้นเกมโง่ๆหน่อยโทษทีว่ะ ต้นเกมโดนป่วนเยอะไปไหนฮะ เจ้าโอ้โหแข็งโป๊กอุ้ยหนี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 ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับมึงโดนโดนแน่มึงโดนแน่มึงโดนแน่ มึงโดนแน่อีเตี้ยวจานเรียบร้อยครับผมเปรี้ยวตีนอะเปรี้ยวตีนเหรอคะลูกเรียบร้อยข้างหลัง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 อืมนั่นไงนั่นไง ไถสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นฮะ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นไหลหนุ่มเรียบร้อยอุ้ยสกอร์ไปเปิด stream มา เปิด stream มาไอ้ซัด แม่งสกอร์แบบ อือหือทุเรศจัดเลยขอโทษทีนะศูนย์สี่ศูนย์นะตอนเปิดอะ โดนเยอะไปหน่อยฮะ โดนจนไม่เข้าใจอุ้ยเจ็บปวดเจ็บปวด เกียร์มันใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เมื่อกี้ก็ว่าทำไมแม่งต่อยแบบปุ๊บเดียวคิวเลนมันตาย เอ๊ะอยู่ไหนวะ ถ้าตายอะ วิ่งไล่เฟนิกซ์ ว้าวซ่ายอมตายดินกบหน้าครับผมกูหยอกอ่ะ เชีย เชีย ทำไมกูต้องตายด้วยเนี่ยอืมต้นเกมยังไม่ตื่นไม่หรอกต้นเกมมันมันกวนตีนจริงฮะทีมมัน แล้วคือหมึกน้อยคอยรักเรามันไม่มาไอ้นี่ด้วย <laughs> มันไม่มากันไม่มากันบัฟอะผมโดนแบบโดนซูเปอร์แมนไถเป็นลูกเลยสองสามรอบ ก็เลยแห้งฮะบ่อกินไปอืมบ่อแม่งแรงจัดเลยบ่อฮู้บ่อฮู้บ่อฮู้ดีพี่สวัสดีครับอยากเล่นด้วยเข้ามาให้ทันนะครับตาเว้นตากราบสวัสดีคนดูทุกคนนะครับแฟดแม่งโคตรแรง แฟดตัวตึงว่ะทุกคน แรงจัดใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะขอบคุณสามสิบห้าดาวคุณปฏิพัฒน์นะครับ
ดีครับส่งดาวนางไงครับ
ดีครับส่งดาวยังไงครับแบบนั้นเลยครับอุ้ย ไอดีนี่แม่งแบบ my god อัตราชนะยี่สิบเอ็ดเกมติด เก่งไปมุ้ย มันเก่งไปมุ้ยไอดีนี้มันตึงไปมุ้ย อืมแต่ก็รู้สึกว่าผมน่าจะเล่นไป
Executed. Shut down. You have defeated Ultimate Victory.
I bring the oceans.